เทคนิคสงบที่ใครๆก็ทำได้ต่อต้องบอกว่า อย่างเงี้ยต่อใช้มาก็2 ปีแล้วทำให้ต่อเป็นคนที่สงบเวลาเจอสถานการณ์ที่ไม่ได้ดังใจเนี่ยต่อสามารถควบคุมมันได้อย่างที่ใจต้องการ หนึ่งเลยคือเรื่องของอาหาร อาหารเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยต่อชอบทานของหวานของทอดมันทำให้จิตใจไม่สงบแต่ตอนนี้สิ่งที่ต่อเปลี่ยนก็คือต่อทานพวก เขาเรียกว่าคาร์โบไฮเดรตที่เป็น complex carb มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นข้าวกล้อง ทานไข่มากขึ้นทำให้น้ำตาลไม่ขึ้นสามารถควบคุมอารมณ์ได้เร็วขึ้น 2. ต่อนั่งสมาธิทุกเช้าวันละ10 นาที มันทำให้ต่อควบคุมจิตใจได้อย่างดีขึ้น มีสมาธิเวลาเจอสถานการณ์ไม่ได้ดังใจ ต่อควบคุมมันได้ต่อเอาอยู่ว่างั้นเลยที่3ต่อฝึกขอบคุณ ต่อไปอ่านมาในหนังสือนะการที่เราฝึกขอบคุณอ่ะมันทำให้เราขจัดความทุกข์ความเศร้าในจิตใจเราได้ ซึ่งถ้าเราสามารถขจัดความทุกข์จิตใจเราได้ เราเจออะไรเราก็เบาเราก็สบาย ชีวิตคนเราอ่ะโชคดีแค่ไหนแล้วเกิดมาเป็นมนุษย์ เราได้ทำดีคิดดีทำดีแค่นี้ทุกคนว่าก็ยอดเยี่ยมเห็นด้วยไหมครับ